สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวอุปกรณ์ โซลาร์เซลล์นะครับ อีกแล้วครับ มาพบกับผมนะครับ วันนี้ก็ มี อุปกรณ์ใหม่ๆนะครับ มาให้ทุกคนได้ชมนะครับ ลองมาชมกันเลยนะครับว่าจะเป็นอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอแนะนำของก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น อุปกรณ์ power นะครับ power หรือหม้อเก็บไฟนะครับ ที่เรา อเนกประสงค์นะครับ สามารถหิ้วได้ นะครับเดี๋ยวเราลองมาชมกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะก่อนนะครับ ว่าด้านในมีอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีคู่มือนะครับ มีคู่มือติดมาให้ด้วยในการใช้นะครับ นะครับ ตัวนี้แกะมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้คือหม้อนะครับ หม้อแบบหูหิ้วขนาดพกพานะครับ สะดวกครับ ตัวนี้สะดวกนะครับแล้วมีอย่างอื่นไหม มีครับ ตัวนี้ก็จะมี ไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโคมไฟ โคมไฟก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ แถมให้มาด้วยนะครับ3อันนะครับ3ตัวนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ3ตัว แล้วก็จะมาพร้อม แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงรับ แสงแดดนะครับ รับแสงแดดเพื่อเป็นการชาร์จนะครับ ชาร์จได้ มาพร้อมสายอยู่ที่3เมตรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชม กันเลยนะครับว่าเขา มีหน้าที่ทำอะไรบ้างอันนี้นะครับ ตัวนี้ปุ่มแดงๆตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดนะครับ พอเราเปิดแล้วนี่นะครับจะเป็นอย่างนี้ก็จะมีปุ่มบอก ไฟบอกสถานะนะครับ ว่า ตัวนี้แบตเตอรี่ด้านในเราเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะใช้แทนไฟฉายได้นะครับ ใช้แทนไฟฉายได้ มีหรี่ได้ ซอฟได้นะครับ ตัวนี้ปิดก่อนนะครับ ก็จะมา พร้อม ปลั๊กเสียบนะครับ จะเป็น USB นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จแบตได้นะครับ ชาร์จแบตโทรศัพท์ ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 24 วัตต์นะครับ ตัวนี้ ก็สามารถใช้ไฟได้หลายดวงนะครับ ก็ อยากจะแนะนำนะครับ อยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดพกพานะครับ น้ำหนักเบา นะครับ น้ำหนักเบา ก็เอาไปใช้ ใน พื้นที่ที่ ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง หรือ เถียงนานะครับ ทุกคนบางคนก็มีนามีไร่นะครับ เราอยากจะไปนอน พักผ่อนหรือว่าเราอยากไปเฝ้านาเฝ้าอะไรเฝ้าไร่เฝ้าสวนนะครับ ก็จะมาพร้อมไฟเลยนะครับ มาพร้อมไฟตัวนี้ นะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้จะมีไฟบอกสถานะว่าแบตเตอรี่เราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็จะ ตรงนี้ตอนนี้ผมชาร์จแบตไว้เต็มแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ มาพร้อมไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟให้ทุกคนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเสียบได้3ดวง เราก็ไปติดตั้งตรงไหนก็ว่ากันไปนะครับ ตอนนี้มันอาจจะกระพริบหน่อยเพราะว่าแบตเตอรี่มันยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้นี่นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำนะครับ อยากจะแนะนำทุกๆคน นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมแผง รับแสงแดดนะครับ หรือจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้น้ำหนักเบาทั้งคู่เลยครับ เราสามารถชาร์จได้นะครับ ชาร์จแบตตอนกลางวันแล้วก็เอาไปใช้ในตอนกลางคืน หรือว่าจะเอาไว้ทดแทนไฟฉายนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉายอยู่ในตัวนะครับ ตัวนี้ นะครับ มีไฟฉายอยู่ในตัว โอ้ดีมากเลยครับตัวนี้น้ำหนักเบา นะครับ ตัวนี้ จะชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ก็จะได้อยู่ที่5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ถือว่าแรงครับ ถือว่าแรง นะครับ ตัวนี้ก็จะมี บอกว่า ใช้ปุ่มนี้นะครับ 3 ปุ่มนี้ นะครับ 2 ปุ่มนี้จะอยู่ที่ 3.2 โวลต์นะครับ แล้วตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะอยู่ที่ 1 แอมป์นะครับ 3.2 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ เราอยากรู้ว่าตัวนี้มัน 24 วัตต์นะครับ ลอง เดี๋ยวผมจะลองอ่านดูข้างในให้นะครับว่า จะอยู่ 5 โวลต์ 5 แอมป์ ตัวนี้ 42 วัตต์ 1.7 นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 24 วัตต์นะครับ 24 วัตต์ ก็ใช้ได้เยอะครับ ตัวนี้ เป็นอเนกประสงค์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับ นี่นะครับมาพร้อมโคมไฟนะครับ3อันนะครับ ก็อยากจะแนะนำทุกๆคนนะครับ เป็นอะไรที่อเนกประสงค์มากนะครับตัวนี้ครับ ก็ลองเอาไปคิดดูนะครับว่าเหมาะสมที่เราจะเอาไปใช้หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าตัวนี้ดีมากครับอเนกประสงค์มากเดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้คลิปหน้ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวผมจะมาลงทำคลิปให้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ